สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาดูแปลงฝรั่งที่ไม่ได้ปลูกเอาผลนะเนาะนี่อยู่ด้านหลัง คือปลูกเอากิ่งเลยอะ ปลูกเพื่อทำกิ่งขายอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวพาเดินดูกันว่าระยะปลูกเท่าไหร่แล้วก็ที่นี่มีปลูกพันธุ์อะไรไว้บ้างอะเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวผมพาเดินลงไปดูข้างล่างเนาะแต่อาจจะลงได้แค่ขอบๆนะไม่ได้ลงไปถึงข้างล่าง ก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับว่าเขาปลูกระยะเท่าไหร่เพื่อจะทำกิ่งเนาะที่นี่มี กิ่งหง กิ่งเฟิร์นหงมี่กับกิ่งกิมจูฝั่งนี้เป็นกิมจูเนาะฝั่งนู้นน่าจะลงยากไม่งั้นต้องลงเรือเนาะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับโอเคครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเนาะ นี่เดี๋ยวผมพาดู โหนี่ค่อนข้างแฉะฝนมันตก อันนี้เขาปลูกแทบจะ ดูระยะปลูกดิ น่าจะไม่ถึงเมตรอะ50 เซนเองมีมะม่วงด้วย เนี่ยนะแล้วเขาตอน ทุกกิ่งเลยอันนี้คือเอากิ่งกระโดงที่แทงขึ้นด้านบนแล้วเนาะดูดิทุกกิ่งอวบๆใหญ่ๆอย่างนั้นเลยแต่นี้เพิ่งตอนไป ก็เลยยังไม่เห็น แต่พาเดินเข้าไปดูข้างใน โอ้โห ดูระยะครับ ผมว่าน่าจะเนี่ยสับวาง แถว3แถวอะร่องเดียว3แถวเนาะระหว่างนี้ก็เมตรหนึ่งแล้วก็สับวางก็น่าจะประมาณ50 เซนแล้วเนาะแล้วก็เขาจะเลือกกิ่งตอนที่มันตั้งขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ เยอะมาก คือใครกำลัง คิดจะปลูกฝรั่งเชิงพาณิชย์นะเนาะมันได้2แบบนะก็คือ อย่างแรกก็คือปลูกเพื่อขายผลอันนี้ต้องเว้นต้นนิดนึง แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะปลูกเพื่อเอากิ่งแบบนี้เนาะ ก็พื้นที่น้อยๆก็สามารถสร้างรายได้ได้นะ อันนี้เขาก็ปลูกเอากิ่ง ก็ค่อนข้างชิดเลยครับ ดูเลย แล้วตอนทุกกิ่งจริงๆครับดูนะ แต่ส่วนมากเขาจะตอนกิ่งกระโดงประมาณขนาดนี้เนาะคือบางท่านที่อยากได้กิ่งเอาไปปลูกเนาะอยากได้กิ่งยาวๆผมว่าเนี่ยกิ่งแบบเนี้ย ปลูกแล้วโตไวแตกไวแล้วก็ลักษณะที่เขาตอนนะดูนะ คือเขาใช้ถุงหุ้มเฉยๆแล้วก็มัด หัวมาท้าย พอดีเขาตอนไปแล้วไม่ได้มาถ่ายตอนที่ เขากำลังตอนเนาะ ก็ขอเขามาลงดู คือระยะปลูกเนี่ย แค่ต้นไม่ชนกันนะผมว่าโหนี่ น่าจะ50 คูณ 50 เซนอะ คือเอาทุกกิ่ง ถ้าราคากิ่งหน้าสวนพวกนี้10 บาทนะเนาะก็คิดดูว่าต้นหนึ่งเนี่ยสร้างรายได้เท่าไหร่ ประมาณ3 เดือน จริงๆกิมจูเนี่ย ตอนเดือนเดียวก็ออกรากแล้วก็ตัดไปชำได้แล้ว หรือจะตัดจำหน่ายเนาะแต่ช่วงพักต้นให้เขาแตกช่อใหม่เนี่ย แตกกิ่งใหม่เนี่ยก็ใช้เวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆก็ขายพื้นที่น้อยก็ลองดูครับ ปลูกเอากิ่งแบบนี้ก็ได้ก็สร้างรายได้ได้เหมือนกัน กิมจูก็ยังเป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการอยู่เนาะเดี๋ยวผมพาไปดู เฟิร์นหงมี่ทางนู้น ตรงนี้เป็น เฟิร์นหงมี่ก็ปลูกไว้เอากิ่งเหมือนกันไม่ได้เอาผล
อันนี้เพิ่งจะแต่งต้นเอาลูกหมดแล้ว
อ๋อ ดูอะไรนะ อ๋อโน อันนี้คือ เขาปักค้ำอย่างนี้เพื่อรับน้ำหนักลูกเหรอ กิ่งมันตั้งเพื่อจะตอนอ๋อเนี่ยไม้เสียบเยอะๆตรงนี้ เพื่อค้ำกิ่งให้มันตั้งเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ส่วนกิมจูเนี่ยอายุกี่ปีแล้วเนี่ย3 ปีก็ยัง อันนี้คือไว้ ตอนอย่างเดียวไม่ได้เอาผลเลย เนี่ยครับใครกำลัง คิดอยากจะปลูกเนาะฝรั่งไม่ได้ขายผลได้อย่างเดียวนะ กิ่งตอนก็เป็นความต้องการเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะเหมือนกัน เฟิร์นของมี่นี่ยังไม่ได้ เริ่มตอนนะเนาะ แต่งต้นออกหมายถึง
เพิ่งจะพุนลูกออกมันไม่ได้แต่งอะไรมาก
พุนลูกหมายถึง
เด็ดลูกทิ้งอ่ะ
อ๋อ คือเด็ดไอ้ลูกที่ติดพวกนี้เพื่อจะเอากิ่ง
ใช่
เขาเรียกพุนลูก
พุนลูกออก
เพิ่งรู้เหมือนกัน โอเคครับ
แต่งก้นไว้เอาเดี๋ยวพอตอนแล้วรูดใบอีกที
รูดใบตอนหรือรูดก่อนแล้วค่อยตอน
ตอน
เหมือนอันนู้นน่ะเหรอ
ไปไม่ร่องใช่ เราต้องรูดใบออกเป็น ให้ช่วงเราฟัน
อ๋อคือหมายถึงถ้าจะตอนตรงนี้ก็รูดตรงนี้ออกอะไรเงี้ยนะ
ใช่
อันนู้นตอนสั้นจังเลย
รอแตก
อ๋อเดี๋ยวมันก็ได้ช่อไอ้ตรงที่มันแตกใหม่
มันจะเป็นยอดคู่ขึ้นมา
เนี่ยครับใครสนใจสร้างเป็นอาชีพนะไม่จำเป็นต้องขายผลอย่างเดียว ขายกิ่งตอนนี้ก็ คือเราแบ่งโซนก็ได้เนาะ คือชุดแรกก็ขายกิ่งก่อน พอขายกิ่งได้ค่าพันเดิมได้ทุนเดิมได้ทุนคืนก่อน ก็มาเริ่มขายผลแล้วเนาะ โอเคครับวันนี้ก็พามาดูเนาะ กิ่งสวนฝรั่งที่ปลูกเพื่อเอากิ่งไม่ได้เอาผล ก็เป็นอีกทางเลือกเนาะสำหรับใครอยากปลูกฝรั่งเพื่อเป็นอาชีพเนาะก็ลองศึกษาดูครับมันปลูกไม่ยากด้วยแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยนะ ที่เนี่ย ตรงเนี้ยกี่ไร่เนี่ย3 ไร่ โหแล้วปลูกขนาดนี้กี่พันต้นเนี่ย หลายพันนะปลูกเพื่อเอากิ่งอย่างเดียว โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดู เปิดหูเปิดตากันเผื่อ ใครกำลังศึกษาอยู่เนาะอยากจะทำกิ่งฝรั่งขายก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ แถวคลองจินดาเนาะมีสวนฝรั่งหลายหลายสวนอยู่เหมือนกันโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ